สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราเล่นเกมนี้จนจบนะคะ เราก็จะมาขอเล่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเกม No I'm Not a Human ให้ฟังกันนะคะ ตัวเอกของเราเนี่ยไม่มีชื่อนะคะ ได้อาศัยอยู่ที่ชานเมืองในฟาร์มแห่งหนึ่ง แล้วก็เริ่มมีผู้คนต่างๆเข้ามาหาเขาที่บ้านนะคะ รวมถึงคนแปลกๆด้วย ผู้เล่นเนี่ยจำเป็นจะต้องระบุนะคะ ว่าใครคือตัวจริง หรือใครคือร่างโคลน ซึ่งจะเรียกอีกอย่างว่าผู้มาเยือนนะคะ เนื้อเรื่องเริ่มจากสถานการณ์อะไรสักอย่างที่ทำให้ดวงอาทิตย์เกิดการร้อนจัดทำให้สิ่งมีชีวิตประหลาดคลานออกมาจากใต้ดินแสงอาทิตย์จากดวงอาทิตย์ทำให้อุณหภูมิภายนอกสูงขึ้นมาก จนถึงขั้นที่การออกไปข้างนอกในเวลากลางวันอาจทำให้เกิดแผลไหม้ และในที่สุดก็นำไปสู่การเสียชีวิต นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้แปลกหน้าจำนวนมากจึงมาเยือนบ้านของตัวเอกเพื่อมาเคาะประตูขอความช่วยเหลือและหลบหนีจากความร้อนภายนอกนะคะ ท่ามกลางสถานการณ์ทั้งหมดรัฐบาลได้เริ่มภารกิจทำความสะอาดและจัดตั้งเขตกักกันโรคโดยจัดตั้งองค์กรที่ชื่อว่าฟีมาเพื่อแยกผู้ต้องสงสัยและผู้ที่มีอาการติดเชื้อโรคแปลกๆซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขากลายเป็นภัยคุกคามหรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ดินนะคะ เนื้อเรื่องหลักเรื่องราวเริ่มจากตามปกติเลยค่ะ ยกเว้นฉากสนทนาระหว่างเพื่อนบ้านกับตัวเอก เพื่อนบ้านเล่าว่าเขาอ่ะเพิ่งกลับมาจากการท่องเที่ยวกับครอบครัวและลูกสาวเขาที่กำลังเตรียมเข้าเรียน จะมีเมืองสมมุติที่เป็นชายหาดนะคะ ซึ่งอาจจะมีทะเลหรือทะเลสาบ ต่อมาเพื่อนบ้านเยี่ยมตัวเอก แล้วก็เตือนถึงสิ่งที่เขาได้ยินเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนะคะ ที่เรียกว่าผู้มาเยือน เขากำชับกับตัวเอกว่าให้ระวังคนที่ปล่อยเข้ามา และต้องดูให้แน่ใจว่าเขาไม่อยู่คนเดียวในบ้าน เนื่องจากมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่มาเยี่ยมบ้านและฆ่าคนที่อยู่บ้านตามลำพังนะคะ ไม่นานลูกสาวเพื่อนบ้านก็มาค่ะ แล้วพวกเขาก็กลับไปพร้อมกัน หลังจากนั้นตัวเอกก็เริ่มมีผู้มาเยือนคนแรกค่ะ ซึ่งคือชายร่างสูงแล้วก็หญิงไร้บ้านตามปกติแขกเหล่านี้สามารถทดสอบได้โดยแนวทางการดูลักษณะนะคะ ตามช่องทีวีแห่งชาติที่รายงานอาการที่คนที่มาเยี่ยมเนี่ยจะมีลักษณะหรือแสดงออกประมาณไหนนะคะ ลักษณะแรกนะคะ คือมีฟันที่ขาวสะอาด และด้วยเหตุนี้นะคะ ตัวเอกจึงสามารถทดสอบคนสองคนแรก โดยการให้เขายิ้มเพื่อดูลักษณะฟันนะคะ แล้วเขาก็ได้ทำความรู้จักพวกเขาเนี่ยว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเขาเป็นยังไงเนาะ ในเกมเนี่ยจะมีโทรศัพท์ที่เราสามารถติดต่อกับเพื่อนบ้านได้และสามารถติดต่อร้านค้าที่ใกล้เคียงได้เพื่อสั่งสินค้าต่างๆได้ค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องดื่มอันนี้นะคะ ซึ่งจะช่วยให้ตัวเอกตอบคำถามเพิ่มเติมได้หรือว่าเพิ่มเติมระดับพลังงานได้ ข้างๆโทรศัพท์นะคะ จะมีรูปของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นสมาชิกในครอบครัวคนสำคัญของเขานะคะ จากที่ไปหาอ่านมานะคะ ตัวเอกเนี่ยได้แยกทางกับพ่อแล้วก็ครอบครัวของเขานะคะ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตโดดเดี่ยวตามลำพังนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นน้องสาวหรือแม่ของเขานะคะ รู้แค่ว่าคนนี้น่าจะสำคัญมากนะคะ แต่ตอนนี้เธอไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ ตกกลางคืนจะมีพนักงานส่งของมาส่งค่ะ การจัดส่งเนี่ยจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น มิฉะนั้นพนักงานอาจจะถูกแดดเผาได้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไป สองถึงสาม วันเนี่ยเราจะได้พบกับชายร่างสูงซีดที่ยืนอยู่นอกบ้านจ้องมองตัวเอกโดยตรงนะคะ ราวกับเขากำลังพิจารณาค้นหาเหยื่อรายต่อไปของเขานะคะ หากถ้าคุณ